เดี๋ยววันนี้ก็มาเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยครูให้เด็กๆทำใบงานที่1ก็คือนะคะ ลองไปสำรวจหรือว่าลองไปหาว่ามีการทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องอะไรแล้วบ้างแค่นั้นนะคะ เด็กๆก็ทำกันมามากมายเลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ครูเห็นแล้วมันอาจจะแปลกๆนิดนึงก็คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตรงนี้ เวลาไปหาโครงงานส่วนใหญ่นักเรียนก็จะ search อินเทอร์เน็ตซึ่งก็ไม่แปลกนะคะ ครูก็ให้นักเรียน ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็มีอินเทอร์เน็ตเนาะเราสามารถแบบ ค้นคว้าได้เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็ใช้เครื่องมือนะคะ โทรศัพท์มือถือให้เป็นประโยชน์ คอมพิวเตอร์ให้เป็นประโยชน์นะคะ ดีกว่าเอามาเล่นเกม เล่นเกมมันก็โอเค มันเป็นการฝึกทักษะ แต่ว่าเล่นมากๆอาจจะแบบ มีปัญหาด้านสายตาปวดตา หรือว่าอาจจะแบบ นั่งอยู่กับที่ไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวร่างกาย เพราะฉะนั้นก็เล่นแต่พอเหมาะนะคะ ทำอะไรก็ต้องยึดทางสายกลางใช่ไหมคะ ก็เล่นได้ความพอดีไม่มากไปไม่น้อยไป แต่ว่าโอเค อันนี้เรากำลังพูดถึงการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์ก็คือการ searching การค้นคว้าสืบค้น เพราะฉะนั้นเราก็เอามาค้นเลยไม่ต้องไปนั่งหา อาจจะหาหนังสือ เราไม่มีหนังสือโครงงานที่บ้านเราก็ search หาเลยในอินเทอร์เน็ตแขวนอยู่มากมายนะคะ ฉะนั้น search คำนี้แค่นั้นเอง อาจจะใช้อาจจะหาในเว็บอื่นๆ ด้านล่างหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครมาเจอเนี่ยก็อาจจะแบบง่ายสุดโครงงานคณิตศาสตร์ลองเข้าไปดูซิมีเด็กหญิงปนัดดาอะไรเนี่ย ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ซึ่งอันนี้ครูก็เห็นอยู่หลายคนเหมือนกันที่ search โครงงานนี้มาก็ไม่มีปัญหานะคะ โอเคเยี่ยมเลยนะคะ ทีนี้ก็อาจจะดูว่าเขาชื่ออะไร เลขาคณิตพิชิตการพับผ้า เราก็มา เขียนนะคะว่ามาเขียนมาพิมพ์บอกครูอะค่ะ ซึ่งคราวที่แล้วก็ถือว่าโอเคเยี่ยมมากนะคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ก็ นะคะนักเรียนก็จะพิมพ์ไป เลขาคณิตเนาะ พิชิต การพับผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ชื่อผู้ทำเนี่ยหลายคนจะเขียนชื่อตัวเอง ซึ่งก็น่ารักดีอาจจะตลกๆไปนิดนึงคือต้องการให้เขียนว่าโครงงานเนี่ยใครก็เป็นคนทำนะคะ คือไม่ใช่แบบสมมติครูทัศนีอติสกุลเด็กหญิงทัศนีอติสกุลอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่ามันจะเป็นว่า ตัวครูทำซึ่งครูไม่ได้ทำแต่ว่าครูเป็นคนทำงานส่งครูเออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็นิดนึงเราจะไม่เขียนแบบนี้เนาะนะคะเราจะไม่เขียนแบบนี้เราก็จะเขียนเป็นชื่อของคนที่เขาทำเลยนะคะ ก็คือเราไปดู อีกทีหนึ่งเราดูซิว่าโครงงานเลขาคณิตพิชิตพับผ้าเนี่ย พับผ้าใครทำนะคะอันนี้เท่มากเลยเขาทำเป็นเหมือน แขวนเอาไว้นะคะเป็นอีบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าสนใจมากเลย นะคะลองดูว่าเขาก็มีการสืบค้นทำตามกระบวนการของการ อันนี้แหละค่ะการทำโครงงานนะคะโครงงาน5บทนะคะ ประมาณนี้มีบรรณานุกรมมีภาคผนวกเล็กน้อยก็นะคะแบบสังเขปประมาณนี้มีอะไรมาโอเค ก็มาถึงด้านล่างก็มาดูนะคะแล้วก็เด็กชายทาน ทาสะขออภัยเด็กชาย สานิทก อะไรก็ว่าไปเด็กหญิงวันดีเด็กหญิงปนัดดาเลยนะคะเราอาจจะ copy มาถ้าเราพิมพ์ส่งครูนะคะ ว่าถ้าใครเขียนก็ เด็กชายอะไรก็ว่าไปเด็กชาย นะคะทานิโตอะไรเนี่ยครูก็จำไม่ได้ละนะเขาเขียนชื่อเขาไปนะคะ ครูเขียนผิดใช่ไหม สนิทบ สนิทบอะไรกับเด็กหญิงปนัดดาอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้ครูก็จำไม่ได้ประมาณนี้เขียนให้ทราบว่าใครเป็นคนทำจากโรงเรียนอะไรนะคะ คนที่ทำนี่เป็นโรงเรียนอะไรเอ่ยนี่ไงโรงเรียนบ้านเทิดไทยนะคะจังหวัดมีไหมเชียงรายหรือเปล่านะเชียงรายเพราะฉะนั้น ก็นะคะก็ทำโรงเรียนอะไรบ้านอะไรนะคะจังหวัดเชียงรายก็ว่าไป นะคะที่มาเนี่ยคือหมายถึงเราไปค้นจาก หนังสืออะไรหรือว่าที่ไหนหรือว่าเว็บอะไรเราก็อาจจะ ก๊อปปี้มาให้ครูดูนะคะตัวนี้ก็เป็นอะไรคะตัวนี้ด้านบนเนาะด้านบนตัวนี้นะคะ ก็ว่าไปก๊อปปี้มาก็ได้ นะคะ ก๊อปปี้มา มาไหมมาจากข้างบนเลยผิดที่ Ctrl Z ก่อน เข้ามาแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะที่เขียนมาอะไรก็ว่าไปประเภทของโครงงานนี่แหละที่ครูต้องการให้ ตอบนะคะก็คือว่า โครงงานเนี่ยมันเป็นโครงงานประเภทไหนต้องกลับไปดูที่วันนั้นเราพูดคุยกันในเรื่องของประเภทของโครงงานนะคะก็คือโครงงาน ในที่เราเอามานำเสนอมันมี4ประเภทจริงๆอาจจะมีการแบ่งโครงงานน้อยลงกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูซิว่าคิดว่าเรขาคณิตการพับผ้าเนี่ยน่าจะเป็นโครงงานประเภทไหนก็ลองมาดูอ๋อทดลองหรือเปล่าเขาทดลองพับผ้าหรือก็ไม่น่าใช่นะคะทดลองมีการตั้งสมมติฐานหรือเปล่าว่าพับผ้า น่าใช้การสำรวจไหมเก็บข้อมูล แล้วทำเป็นสถิตินำเสนอก็ไม่น่าใช่นะคะเป็นการประดิษฐ์หรือการพัฒนาไหมก็น่าจะเป็นการประดิษฐ์นะคะเป็นการออกแบบนี่มีแบบจำลองด้วยเห็นไหมคะมีการสร้างแบบจำลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะเป็นโครงงานแบบ ประดิษฐ์เนาะน่าจะเป็นโครงงานแบบประดิษฐ์ นะคะ แบบสร้างแบบจำลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบสร้างแบบจำลอง โอเคก็เราก็มาตอบคำถามนะคะว่าน่าจะเป็นโครงงานประเภทการประดิษฐ์ขออภัยครูไปติ๊กอะไรนะโครงงานประเภทของการ ประดิษฐ์นะคะการประดิษฐ์แล้วก็พัฒนา ลายมือก็อาจจะมองนิดนึง <laughs> ประมาณนี้ก็เป็นโครงงานประเภทที่3นะคะประดิษฐ์ทำไมถึงคิดว่าเป็นเช่นนั้นเพราะว่า ในโครงงานเนี่ย นักเรียน ผู้ทำ โครงงานนะคะพัฒนา แบบ นะคะ หรือไม่ก็แบบจำลอง นะคะการนะคะพับผ้า เป็นโมเดลอะไรก็ว่าไปนะคะมี วิธีการพับผ้า พัฒนาวิธีการ พับผ้าอะไรเงี้ยนะคะเป็นการประดิษฐ์เพราะฉะนั้นก็จะได้หนึ่งอันแล้วว่าอ๋อเราไปศึกษาเรื่องนี้มานะเขาเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะว่าเราคิดว่าเป็นแบบนี้ให้ผลของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นอีกขอแนะนำเสียงนิดนึงอีกหนึ่งโครงงาน นะคะอีกหนึ่งโครงงานก็เป็นยังไงเอ่ย ก็ ไม่เป็นไรก็เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ Google แป๊บนึงนะจ๊ะ เป็นไง โครงงานคณิตศาสตร์นะคะโครงงานคณิตศาสตร์ อันนี้นั่นเองนะเราก็มาเจอนี่การหาสูตรทั่วไปอย่างง่ายอะไรสักอย่างลองดูที่อันที่2เลย การหาสูตรทั่วไปอย่างง่ายของความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอันนี้บอกเลยว่าถ้าโครงงานหน้าตาแบบนี้น่าจะเป็นอะไรคะ เขียนก่อนการหาสูตรทั่วไปอย่างง่ายของสามเหลี่ยม ด้านเท่านะเป็นอันที่2ก็ได้สมมติเราหาทันมา2อัน การหา ใช่ไหมสูตรอย่างง่าย ของอะไรตืดๆสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะคุณทำโครงงานนั่นเองก็ไปเขียนมาไม่ใช่ชื่อตัวเองเนาะ ก็ดูพี่เขาชื่ออะไรเนี่ยพี่หรือน้องก็ไม่รู้ม.6 แล้วเป็นพี่ พี่ดาราวานพี่ธนพรจากโรงเรียน สะเดานะคะโรงเรียนสะเดา ขันชัยอะไรนะคะเนี่ยเราก็ search มา พี่ อะไรนะครูลืมไหม นางสาว ธนพรอะไรนะนางสาวอะไรเนี่ยก็ว่าไปนะคะจากโรงเรียนนะ อะไรก็ว่าไปนะคะไปยันน้อยไปยันน้อยที่มาเราก็ดูเว็บไซต์ ดูเว็บไซต์ขออภัยเว็บไซต์นี้ scimath.org ไฟล์อัปโหลดเนี่ยนักเรียนก็ ถ้าใส่ไปซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้เยอะมาก็สามารถใส่ได้เขียนได้นะคะ scimath.org อะไรก็ว่าไปนะคะเนี่ยเราก็ก๊อปมาเขียนมาได้เพราะส่วนใหญ่นักเรียนก็จะพิมพ์มาให้ครูอ๋อก็มีเหมือนกันที่เขียนมานะก็เขียนตามเพราะอันนี้เว็บไม่ยาว นักเรียนก็อาจจะ ละให้ครูเห็นนิดนึงหรืออาจจะใส่คำค้นอะไรก็ว่าไปก็หลายคนก็ทำมานะคะ ประเภทของโครงงานอันนี้มาดูที่พี่ทำโครงงานแบบเป็นอะไรนะเมื่อกี้เราสมมติหาสูตรทั่วไปเพราะฉะนั้นกลับมานั่งคิดหาสูตรทั่วไปเนี่ย นะคะ ทั่วไปหาสูตรทั่วไปมาดูซิว่าหาสูตรทั่วไปมันน่าจะเป็น โครงงานประเภทไหนทดลองหรือเปล่าไม่มีการตั้งสมมติฐานไหมไม่น่าใช่ สำรวจเก็บข้อมูลทำเป็นตารางนำเสนอหรือเปล่าหรือว่าเป็นการประดิษฐ์ไหมหรือว่านี่ไงการสร้างทฤษฎีนะคะหรือคำอธิบาย นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพี่เขามีการเป็นไงเขาสร้าง อันนี้ก็ไปค้างเลยเป็นสร้างสูตรสร้างคำอธิบายนะคะมีการสร้างสูตรสมการเพราะฉะนั้น นี่ไงเขา มีการหาสูตรนะคะ นอกเหนือจากที่มันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นโครงงานประเภททฤษฎีนะคะหรือคำอธิบายลายมือก็อาจจะแบบเป็น คุณหมอนิดนึงคุณหมออะไรก็ไม่รู้คุณหมอเอ นะคะอะไรเหมือนจะอ่านไม่ออกทำไมถึงคิดว่าเป็นเช่นนี้ก็อาจจะเห็นว่า ว่าผู้ทำโครงงานนะคะทำโครงงาน นะคะ มีการนะคะ คิดนะคะ สูตร นะคะนี่ไงสูตร ขึ้นมาใหม่นะคะขึ้นมาใหม่ โดยการพัฒนาจากสูตรเดิมอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าแน่นอนอาจจะไม่ได้แบบคิดพัฒนาปุ๊บแบบได้ตั้งสูตรปุ๊บขึ้นมาปั๊บเลยเพราะว่า โอเคคณิตศาสตร์มันก็มีการสั่งสมมาเรื่อยตั้งแต่สมัยอะไรนะ กรีกโบราณอริสโตเติลปีทาโกรัสอะไรก็มากมายนะคะเพราะฉะนั้น เราก็อาจจะไม่ได้คิดสูตรใหม่แต่เป็นการเอาสูตรของเขามาปรับจากอีกความรู้หนึ่งมาพัฒนาเป็น อีกแนวคิดของเราอะไรเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็ให้เหตุผลไปก็โอเคพี่ต้องการมาเท่านี้ก็จบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำแล้ว ไม่ค่อยตรงกับที่ครูแนะนำก็อาจจะอ๋อรู้เอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำแบบนี้เนาะเช่นชื่อโครงงานไม่เป็นชื่อตัวเองนะจ๊ะเป็นชื่อของคนที่ทำประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วก็มาให้เหตุผล แค่นั้นเองนะคะพอมาวันนี้เราเรียนอะไรกันบ้างเรามาดูนะคะเดี๋ยวเราจะเรียน มาหาแหล่งข้อมูลจากวันนี้เราจะมาดูแหล่งข้อมูลจริงๆแล้วแหล่งข้อมูลไม่ต้องบอกนักเรียนหรอกเพราะว่านักเรียนเนี่ยบางทีก็มีทักษะในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลเนี่ยมากกว่าครูด้วยซ้ำเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะเราก็ข้อมูลสื่อสารค่อนข้างจะ ทั่วถึงนะคะจาก เชื่อมโยงเครือข่ายอะไรเหล่านี้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถสืบค้นได้ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ถ้ามีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นครูอยากจะให้พวกเราลองไปดูใบงานที่ 2 ไม่ต้องทำนะคะ ลองไปทำใบงานที่ 3 ซึ่งจริงๆแล้ว 2 กับ 3 มันไม่ได้มีอะไรมาก ขอแค่ไปดูหัวข้อไปดูซิว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเราสนใจอะไรบ้างนะ หนูก็ไม่ค่อยสนใจเลยค่ะอาจจะมีบางอย่างนะที่เราสนใจนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่เราสนใจ เรื่องที่ 1 ใครเขียนแล้วก็จากแหล่งข้อมูลอะไร หนังสืออะไรมาแบบหนังสือม.1 สวท.เห็นว่านี้ เนี่ยเรื่องเนี้ยพาลินโดรมอะไรน่าสนใจก็ใส่มาสมมตินะคะอาจเป็นพาลินโดรมไม่พาลินโดรมคืออะไร หรือว่าจะเป็นชอบแบบ พีระมิดบางคนแบบชอบพีระมิดรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเข้าไป search ดูทำง่ายๆด้วยกันก็สามารถทำได้เช่น ลองดูซิว่า พาลินโดรมพาลินโดรมคืออะไรเคยได้ยินไหมพาลินโดรมบางคนอาจจะเคย จำนวนพาลินโดรมสมมติคิดไม่ออกเจอเว็บแรกก็เข้าไปเลยพาลินโดรมเป็นอะไรตัว จากหลังไปหน้าก็ได้ค่าเท่าเดิม 16461ดูจากหลังไปหน้าก็เป็นอ่านจากหลังนะคะ 16461 ก็ได้เลขเท่าเดิมเลยไหม38 กับ 83 อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมไม่ใช่ละไม่ใช่121 121เห็นไหมอ่านจากหน้าไปหลังก็ 121 อ่านจากหน้าก็เป็น 121 อ่านจากหลังไปหน้าก็เป็น 121 เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะของพาลินโดรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราสนใจมันไหม เราก็เขียนมาแหล่งที่มาก็อาจจะ copy มาได้เลยนะคะ นะ ผู้เขียนถ้าไม่มีก็เป็นวิกิพีเดียถ้ามีใครเขียน